เป็นปุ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 อยู่โอ้ของต้นนี้
ชมแต้มชมแต้ม
ของใหญ่
ชมแต้มชมแต้ม
ของหนาดาบเนาะ
นั่น เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ปลามุนปลามุน
ปลาหมดเลย
ดึง
ใต้เดียวกันแต่
ดึง ดึงยึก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 
อะไร
นั่นนั่นอู้พุดะพุดะพี่น้องพุดะ
ลื่น
สวัสดีครับพี่น้องครับ ลงท่ง Channel ครับผมมื้อนี้ มาหาอยู่หากินกันคือเก่าครับพี่น้อง ปักเบ็ดครับมื้อนี้ ลงมาหอมเขื่อนคือเก่าครับพี่น้องหอมหางเขื่อนกัน เพราะว่าเฮาเหลือเก็บ อีกทั้งลางครับผมมื้อนี้ นะครับเบ็ด30หลังเฮาเบ็ดใหญ่กันคือเก่าครับผมสาย PE นี่ครับ สาย PE 120ปอนด์เบ็ดฉลามดำเบอร์15ครับ เนี่ย
มันตัดออกไปจังบัด
30หลังเน้นๆ เงียเป็นทากลิ้นหมาคือเก่าพี่น้องครับ
ของที่
ทากลิ้นหมา ครับผมมาลงลุย ไม้ เก่าครับผมแต่ว่า หมองจีจอดกันคือหมองนี้ครับ แล้วให้ใส่ลงไปข้างล่างแบบนี้ครับ นี่ครับผมพี่น้องน้ำขึ้นมารอบนี้นี่ขึ้นมาสูงคักสูงแน่ครับ โอ้บรรยากาศงามครับพี่น้องยามมื้อแลง บรรยากาศสุดยอดเลยครับโอ้ยวิวงามครับ ติดภูพี่น้องอันนี้ติดภู สวยงดงามกันเลยนะครับ
ผมต้อง
บูตมกันครับผม บูทั้งตมบูทั้งหญ้าพี่น้องหญ้าหกเอเล่เลย นี่ครับ
เนี่ยใช่ไหม ต้องมาแมนแล้วก่อนนะ
โอ้ นี่ละหมองมันคัก หมายเรียกครับผม พี่เป็นยังพ่อ
แดง
โอ้พี่น้องไม้ครับอันนี้คือน้ำขึ้นมาได้ครับบ่แม่นห้วยได้ครับพี่น้อง น้ำขึ้นมาตะกี้มันอยู่ไกลครับปุ่นล่ะครับ ลิบมับเลย นี่คือขึ้นมาคักน้ำ ย้อนฝนตกแห้งๆนี่แหละครับมันขึ้นมาติดต่อกัน5-6 มื้อ มื้อนี้ก็นำมาอีก นี่ครับเสียบเหยื่อ ง่ายๆครับผม เหยื่อทากลิ้นหมาเฮา ลุยกัน
มีเสียบจักหน่อยแล้วมันต้องไป เบิ่งดีเนาะ
เอ๊ะ นี่ครับพี่น้องทากลิ้นหมาเฮาเสียบกลางตัวแบบนี้เลยครับ เสียบกลางตัวจังสีเลยครับ เสียบกลางตัวแล้วก็วางลงไปเลยครับอันนี้ ใส่ลงไปเลย จึ๊บ ใส่มุดหญ้าลงไปแล้วครับพี่น้อง นี่ละ อ่ะ โอเค มีแต่หม่องฮกๆ พี่น้องครับ มีน้ำขึ้นมาเงือดได้เลยครับนี่ เออ เพิ่น นี่ หม่องนี้ก็ฮก แต่ว่าหมายนี่ โอ้ สุดยอดพี่น้อง โอ้โห เป็นวังเข้ามาเลยหม่องนี้ครับ นี่ หม่องนี้ครับ โอ้โห ลองดู หม่องท่าเรือได้ด้วยนี่ ท่าเรือเข้ามาเลย
มันเป็นนั่น
ท่าเรือคลองเตย ครับพี่น้อง
มันเป็นหนองสาน้อยๆ ก็
เป็นวังเข้ามาเลยนี่ มีน้ำมาฮอดพี้ครับ โอ้ เสียงปลากัดดีพี่น้อง สวบปุ๊ปะปุ๊ปะเลย
อยากไหม้แล้วมัน
พูดอ่ะ อันนี้ก็สวบ
สวบ กดเอา มันยังบ่ไต่ขึ้นโคกเนาะ
เรียบร้อยครับ ปวนเสียงปลา โอ้ กินเหยื่อแซ่บๆ โอ้ย หม่องนี้แฮงสวยครับพี่น้อง บัดนี้ งามเลยครับหม่องนี้ นี่เป็นท่าเป็นทางเข้ามาเลย บะ พู้นน่ะ สวบแล้ว มันกินเบ็ดเฮาหรอบ่
มันตกเรื่องมันน้ำขึ้นแห้งหาว
โอ้ย เหมาะครับหม่องนี้พี่น้อง นี่ครับ น้ำท่วมขึ้นมานี่ เหมาะขนาดดีขนาดเลย โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งหม่องนี้บัดนี้ โอ้ย คัก
ว่ามันเลิกตัวไหนเนี่ย
อุ้ย สวยสวยสวย
มันเลิกแทงไหน
ใส่อันเสียบขึ้นนั่นรถแล้วพ่อ อันนี้เหยื่อเขียดได้ครับพี่น้อง
เสียบไปแล้วนะ โอ้
เสียบเครื่องเดืองรถ เออ นั่นละ อ่ะ มีแต่หม่องงามๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งมาลุ้นกันตอนยามนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ อ่ะ พบพ้อกันตอนยามครับพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับผม เหยื่อทากลิ้นหมาเฮา 30 หลังครับ บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ สวยงาม ภูกำลังมีหมอกมีควันครับ ยามมื้อแลงเวลาประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ในเวลาของการยามเบ็ดเฮาครับบัดนี้ แต่ให้เบิ่งบรรยากาศเช้านี้กันก่อนครับพี่น้อง โอ้ ตีนภูเบิ่งดูครับ หมอกครับ งาม สวยสดงดงามเลย ครับ
เราได้พี่น้อง
ฝนตกลงมาบ่หยุดบ่หย่อนเลยครับ <laughs> ตกมื้อคืนนี่ก็ตก วังสวย วังเดิกก็ตกพี่น้อง แต่ว่าทันได้กิน หลังแรกเฮาเป็นจั่งใด เฮ้ย บ่มี บ่มี
นี่เทเลอร์คือกัน
โอ้ย มันคือของจั่งซี้
นี่ก็เทเลอร์
โอ้ย ตายตัวนี้ หลังแรก
บ่มีเฉยติ
โอ้ เนี่ย ว่ามันบ่กิน มันตาย หลังแรก แต้มแรก แล้วพี่น้อง อุ้ย
เกี่ยวต้นไม้คักแน่แท้มึงเลย
คอปลาคอ ไอ้ช่อน ใส่กำลังงามครับ โอ้ มาแล้ว มันบ่กินเว้ย นี่มื้อนี้เขามีซุ่มนำครับ
หลังแรก
ไม่แต่จอบปลาขึ้น ตาย หลังแรกก็ตาย
หมานหลังแรกเลย
หมานครับ หมาน หมาน เนี่ย ไอ้หลังที่สอง หลังที่สองกินนิ่งๆ บ่นี่
หากันผ่านบ่ หลังที่สอง
หลังที่สอง
หากันผ่านแปลว่าตายคือกัน
เฮ้ย บ่หล่อนพร้อม แสดงว่าตัวมันตายแหละ มันกินบ่ มันกินหลังนั้นก่อนก็เลยบ่ฮอดพี้ เบิ่งกันหลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้ น้ำขึ้นมาอีกได้นี่
ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นอยู่ว่าเศร้าเด้อ
มันติดบ่นี่
จมบ่
เขาเหยียบนั่นซื่อดอก อุ้ย อุ้ย ติด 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 ติด
นั่นนะ
นั่น นั่น พี่น้อง ติด ติดหลังนี่ โอ้ย นึกว่ามัน
ตำปู
บ่มีหยัง ดินน้ำน้ำน้ำแล้วเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นปุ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 อยู่ ของต้นนี้
ชมแต้ม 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 ชมแต้ม
หนาดาบนะ
นั่น โอ้ย ตัวใส่จิ๋ว ใส่จิ๋ว นั่น เรียบร้อย โอ้ จิ๋วทางเขื่อนนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อ
<laughs> ผิวดำเนี่ยนะ
ครับ
กินเลิกเต้น
เฮ้ย
ไปปลดให้คนผมกินเลิก
ฮะ ยามหลังต่อมาครับ คือนิ่งแท้ โอ้ นิ่ง แถวนี้ ขึ้นบ่ฮอดบ่ปลานี่ หลังนี้ก็นิ่งเด้นี่ โอ้ย นั่น เหมาะๆ ไหม ได้มาสองแต้มแล้วครับพี่น้อง นี่ ยามต่อไปครับ ผมเอานี่ บรรยากาศดีขนาดเช้านี่ ฝนตกรินท่านแซะแซะแซะท่านได้เช้าอยู่ โอ้ย บ่หมุบเลยหลังนี้ ไม่มีอะไร หลังนี้ไม่มีอะไร ดิ้นไปหลังนี้
บ่มี
หลังนี้ก็บ่มีคือกัน เรียบร้อย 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 ปลามุน ปลามุน
ปลา
ดึง
ใส่เดียวกันเด้อ
ดึง ยึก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  นั่น นั่น อู้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ
บักรุ่นใส่เดียวกันหมดเลย โอ้ย
ใส่ละ ใส่ละ นี่ละ จัง
ใส่เดียวกัน ใส่เดียวกัน
นี่ โอ้ คอแข็ง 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 กินเลิกบ่ล่ะนี่ โอ้ กินเลิกพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ กินเลิกเลย โอ้ ปลาใหญ่สวบปัวๆ อยู่พุ้นทางนอกพุ้น หล่อนครับ หุ่นหลังหุ่นบ่แม่นติดแล้วบ่ หมูเป็นเลียดอยู่นี่
ก็กินเลย
เข้าเบ็ดบ่ตึง
จังได๋ตัว
แยงยังครับ
เสียบยังดีๆ ยังตั้งแต่นั้นป่ะ
ใส่ คือหมูบหลังนี่
เออดึงอยู่เด้อ
เอ้า ตึงพี่น้อง หลังนี่ตึง ตึงติดบ่เป็นหยัง
ตายเลือดบ่ ดึง โอ้ย น้ำ ดึงเข้าในป่าน้ำบัดนี้ มันอยู่บ่เนาะป่านี่เนาะ บ่เห็นปลา
หลุดแล้วนี่
หลุดอีหลี
หลุดแล้วครับพี่น้อง
มันก็เบ็ด
เสียดาย เสียดาย
มันดิ้นบ่ได้ว่ามันคาน้ำ ดิ้นแล้วเนาะ ดิ้นปังๆ แล้วเว้ย ปลาน้อย
อุ้ย พี่น้อง นี่ นี่ มาอีกแล้ว ตายครับ อุ้ย ตัวซ้ำมันตายตัวแรกเลยตัวนี้
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้
นี่ครับ
บ่ได้กินเหยื่อเด้อ
คือตายวะ
ตายแล้วมันของเนาะ
เอา มาอีกแต้มแล้วครับผม นี่ แต้มที่สี่เฮา หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังสุดท้าย มิด โอ้ย มิดเลย เหยื่อยังๆ พร้อม โอ้ ทำเลดีนะ คือบ่กินนะวะ เอา ปิดจบมาสี่แต้มครับผม มื้อนี้เช้านี้
ซ้ำเก่า
นี่ครับ สี่แต้มเฮา
ไอ้สี่แต่สี่รถโต
แต้มจิ๋วจักหน่อย สรุปผลงานกันเช้านี้ครับ นี่ครับพี่น้อง สี่แต้ม นี่ผลงานเหยื่อทากลิ้นหมาเฮา สี่แต้ม แห่งบ่ใหญ่ปานใดครับผม โอ้ นี่ บ่จวดจาดครับ อ่ะ ก็ถือว่าพอดีพองามครับผม เบ็ด 30 หลังเฮา นี่ครับ พอได้เป็นเมนู พอได้เฮ็ดต้มส้มน้ำพริกน้ำแจ่ว นี่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สิเป็นหากินในรูปแบบใด ลงท่ง Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ลงท่ง Channel ไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม นี่ครับ ให้เบิ่งหมอกงามๆ กันก่อน